หลายๆ คนอาจจะเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Civil War กันแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ทหารสหรัฐบุกเข้าทำเนียบขาว และไอฉากนี้แหละครับที่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเมื่อ 30 ปีที่แล้ว อดีตหน่วยรบพิเศษกรีนเบเล่ Lew Merletti ที่ผันตัวเป็นเจ้าหน้าที่ Secret Service ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัย และอารักขาประธานาธิบดีสหรัฐ โดยที่เขาได้ถูกส่งไปยัง Fort Bragg ในปัจจุบันคือ Fort Liberty เพื่อพบปะกับหน่วยรบพิเศษที่มีเขี้ยวเล็บที่น่ากลัวที่สุดหน่วยหนึ่งของกองทัพสหรัฐ นั่นก็คือหน่วย Delta Force นั่นเอง ซึ่งการไปที่ Fort Bragg ของลิวเนี่ยมันเกิดจากที่ผู้อำนวยการของ Secret Service ของเขาที่มีชื่อว่าจอห์น มากราว ต้องการให้หน่วย Secret Service ได้รับรู้ถึงข้อบกพร่องและช่องโหว่ในการคุ้มกันความปลอดภัยของประธานาธิบดี รวมถึงประเมินการรับมือเหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่หน่วย Secret Service อีกด้วย ที่ Fort Bragg ลิวได้พบกับบุคลากรหน่วย Delta Force และเขาได้เสนอคำท้าในการลักลอบเข้าไปในทำเนียบขาว และทำการระบุเป้าหมาย ซึ่งเป้าหมายนั้นก็คือประธานาธิบดีนั่นเอง โดยเงื่อนไขที่ถูกวางไว้นั่นก็คือ ในการลักลอบเข้าไปหน่วย Delta Force จะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลในได้ นั่นคือพวกเขาต้องวางตัวเป็นบุคคลภายนอก ที่สามารถเข้าถึงได้เพียงแค่ข้อมูลสาธารณะเหมือนคนทั่วไป เพื่อหาช่องโหว่และจุดอ่อนต่างๆ ให้เจอ เพราะที่ทำเนียบขาวมีการเปิดให้ประชาชนเข้าชมในทำเนียบขาวได้ ลิวจึงได้บอกเพิ่มเติมว่า หากเจ้าหน้าที่ Secret Service พบเจอกำลัง Delta Force ในการทัวร์ทำเนียบขาวนี้ นั่นจะกลายเป็น1คะแนนของลิว ซึ่งในฝั่งของ Delta Force ก็ตอบรับคำท้าของลิวมาในท้ายที่สุด เหตุการณ์นี้เกิดในวันที่ 14 ตุลาคม ปีคริสตศักราช 1990 ระบุไว้ในหนังสือ Surprise Kill and Vanish ซึ่งณเวลานั้น ประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชที่อยู่แคมป์เดวิด รัฐแมริแลนด์ และก่อนที่หน่วย Delta Force จะเริ่มแผนเข้าโจมตีทำเนียบขาว เจ้าหน้าที่ Secret Service ที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้น ได้ถูกเรียกเก็บกระสุนจริงทั้งหมด ซึ่งเหตุผลนั้นไม่มีใครรู้ ชุด Delta Force ได้ใช้เครื่องบินพลเรือนเล็ก เพื่อหลบหลีกเรดาร์ที่ถูกติดตั้งไว้ที่สนามบิน Washington เนชั่นแอร์พอร์ต ซึ่งอยู่ราวห่างประมาณ 8 กิโลเมตรจากทำเนียบขาว และทำการโดดร่มแบบฮาโลจากเครื่องบินลงมายังสนามหญ้าของทำเนียบขาว และก่อนเจ้าหน้าที่ Secret Service จะรู้ตัว Delta Force ก็ทำการลักลอบแทรกซึมเข้าทำเนียบขาวได้สำเร็จ คำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ Secret Service ที่เป็นพลซุ่มยิง เจ้าหน้าที่รายนั้นได้กล่าวว่าจู่ๆพวก Delta Force ก็อยู่ตรงสนามหญ้า มันเกิดขึ้นเร็วมาก จนกลายเป็น Holy shit moment สำหรับทุกคนในคืนนั้น จนถึงทุกวันนี้วิธีการต่างๆ ที่ชุด Delta Force ใช้ลอบเข้าทำเนียบขาวยังคงเป็นความลับอยู่ และจากการฝึกหน่วย Secret Service ได้ทำการติดตั้งระบบ Microwave Doppler Radar เพิ่มไว้ที่ทำเนียบขาวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ผู้บัญชาการหน่วย Delta Force ยังมอบรูปถ่ายผ่านกล้องอินฟราเรดเป็นรูปที่ชุด Delta Force กำลังร่อนลงสนามหญ้าทำเนียบขาว ที่ซึ่ง Lew Merletti เขียนไว้ใต้รูปว่า no comment จนทุกวันนี้รายละเอียดของการฝึกโจมตีทำเนียบขาวโดยหน่วย Delta Force นี้ยังถูกปิดเป็นความลับ และไม่เป็นที่เผยแพร่ต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ตด้วยนะครับ